ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ห้าเก้าแปด พารวยนะครับ มื้อนี้นะครับ เป็นวันพระใหญ่นะครับ ซึ่งแอดก็เพิ่งจะได้มาจากทางบ้านนะครับ ซึ่ง ญาติโยมของหลวงปู่เพชรลุงไฟ นะครับโทรหาแอดเนาะครับเนาะให้เขามาตามด่วนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้แนวทางของปู่เพชรลุงไฟ เข่าเนาะครับเนาะ รัฐบาลไทยในงวดที่ผ่านมากับเข่าแล้วก็ฮานอยช่วงนี้ฮานอยเข่าอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับของปู่เพชรลุงไฟนะครับ ได้ข่าวได้เข้าจากญาติโยมของเพิ่นนะครับโทรหาแอดนะครับ ให้เขามาไต่ทำคลิปไปฝาก ท่านผู้ชมฝาก เอฟ ซี ด่วนว่าซั่นว่า เอาเพิ่นได้ตัวใด ได้จังใดมาเข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันครับผมเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่เพชรลุงไฟพร้อมกับ ขอตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยงวด สิบหก สิงหาคม หกห้า แล้วก็แนวทางฮานอยเย็นนี้นะครับ ไปพร้อมๆกันเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ เอาไป ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำเพิ่นนะครับ ซึ่งช่วงนี้เขาดีนะครับอยู่ที่ วัดป่าแห่งนี้นะครับ ซึ่งเพิ่นจะ สร้างกุฏิอยู่ทางด้านนั้นนะครับเนาะ ก็ยังรอจตุปัจจัยอยู่นะครับหลวงปู่เพิ่นก็เลยปล่อยตัวเลขแนวทางนี้นะครับ เอาหลวงปู่เพิ่นอยู่พอดีครับผม เอา โอ้ปู่ใช่หน่อยก็อยู่น้ำกันนะครับมื้อนี้เดี๋ยวมีช็อตเด็ดๆนะครับ เอฟ ซี กับนมัสการครับหลวงปู่ครับ
แม่น
กับนมัสการ
ทายผิดทายถูกสร้างมัน
มีผิดเนี่ยถือเนี่ย <laughs> เป่าแห้ง
บ่มีการตัดต่อ
คือ ครับคือเด้
บ่คือหนังไทย
คือได้ข่าวว่าได้โชคยังไงแท้บอกเพิ่นถือคักแท้
โอ้ยเป็นยังบุญอยู่ตัวล่ะเป็นยังบุญอยู่
ห้าน้อยก็ได้ครับ บ่มันเพิ่นสิได้เฮ็ดมาซอยเฮ็ดกุฏิอีหลีบ่ครับหลวงปู่
โอ้ย ความมั่นใจก็ว่ามันล้านเปอร์เซ็นต์พู้นแหล้ว
ว่ามันสิได้เฮ็ดคักอยู่ติ
บ่ว่าสิเป็น หวยใหญ่หวยน้อยหวยลาวหวยฮานอย
อ๋อครับผม ฮะ
ว่าบ่ว่าเฉพาะกิจ เออ หวยลาวเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี เข้าเบิดเมื่อวาน
ของของฮานอยเขาเต็มเต็มเลยแมันบ่ครับเมื่อวานนี่
เนี่ย นะครับเข้าเต็มๆเลยเมื่อวานนี่นะ
ฮานอยเฉพาะกิจ วีไอ
เข้าเต็มๆเลยเมื่อวานนี่รับประกันเลยเนี่ยลูกหลาน
พีปกติ โอ
ยกขึ้นอีก
เออนี่
้
ยก
สติ นี่เมื่อวาน
ยกขึ้นอีก
เขาแล้วก็ส่งไปลูกหลานหลายคนอยู่แต่ว่ามิดจัด <laughs> สงสัยลูกหลานสิบ่ได้ซื้อก็เสียใจนำลูกหลานบ่แม่นปู่เว้าเล่นนะลูกหลานนี่เข้าเต็มๆเลย
<laughs> เป็นของธรรมดาครับ เป็น เป็นของธรรมดาเนาะครับช่วงนี้
นะเออเพราะว่าเขาจังไดเพราะว่าปู่เบิ่งอยู่ในคลิปเล่าเพิ่นใน YouTube เพิ่นมันเข้าครับ
ครับผม
ลูกหลานเพราะว่าที่เป็นเล่าเป็นเฉพาะกิจเอ่อ
เป็นของฮานอย
พิเศษนี่นะ
ของฮานอยนะครับ
เออ เฉพาะกิจนี่คือเออ
เฉพาะจิตนี่บ่ค่อยมีผู้เล่นปานใดหลวงปู่
เฉพาะกิจนี่เข้าสามห้านะ
อ๋อ
แล้วก็พิเศษ เออห้าน้อยปกตินี่ครับเข้าแปดสองหรือเข้าเข้าเข้าแปดสองบนล่างเข้าบนลูกหลานื
อ มครับผม
นะเข้าแน่นอนอันนี้ก็บอกไปเล่นได้ทั้งสามสี่ขั้น
ครับผม
ครับเล่นได้เบิด เล่นได้เบิดมือวันต่อไปมือแรงนี่หรือมือต่อไปเล่นได้เบิดมือครับเข้าและลูกหลานเด้อเออเอาไว้ถ้ารุ่นแม่นซื้อก็บ่เป็นหยังบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเด้อแต่ว่ารุ่นไว้เออในพิจารณานะ
อ๋อ ครับผม ครับผม
สำหรับลูกหลานได้ฟังคลิปของท่องใส เอ่อพารวยเออหรือว่าท่องใสหยังล่ะ
แล้วก็ หาหาเก้าแปดพารวยครับ
เออห้าเก้าแปดเนี่ยติดตามเลย
ห้าเก้าแปดพารวยครับ
เอ่อช่องนี้เป็นช่องพิเศษของปู่ดอนกล้วยเสลูกหลานเฮาร่ำรวยครับ เออลูกหลานเด้อเนี่ยครับปู่สิปล่อยทั้งเลขใหญ่ ปล่อยทั้งหวยเล่าเออหาน้อยนี่นะปู่ก็บ่ฮู้จักดอกแต่ว่าเทวดามาบอก
ครับผม
คือบ่บอกหวยเล่านำแน่ว่าซั่นว่า
ครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ
เอาหวยเล่าเป็นจังได๋น้อว่าสิว่าซั่นปู่ก็เลยว่าเอาเทวดามาบอกเออนางฟ้า เนี่ย อ่าอาจจะปล่อยคลิปพลาดไปกับบางเทื่อนะแต่ว่า ต่อไปนี่ปู่สิให้หวย เอ่อหวยนอกนำเด้อลูกหลาน
ครับผม
ติดตามพิเศษเลยท่องใส เออถนนทับนี่ล่ะเด้อ
<laughs> ทองใสพารวยครับ
เออเอาสาธุสาธุเด้อลูกหลานเด้อ
เอ้าบัดนี้สิขอนั่นก่อนนี่ครับหลวงปู่บัดนี้
ขอจังไดมารถ
โอ้ยขอ วันที่สิบหกนี่แหละครับ
หวยหวย เออที่สิบหกโอ้หนักใจวันที่สิบหกนี่
ครับผมเอาวันที่สิบหกนี่แล้วรถ
เออหนักใจเพราะหยังหนักใจเพราะมันขายมือสุดท้าย
ครับผม
อืมมันขายมือสุดท้ายคันมันขายแต่มือนี้ไปนี่ห้วย
อยากได้มือ
ว่ามันมัดไว้บนลังเทียก็ได้ปูก็ได้ลังเทียก็ไปบักไง
วันที่สิบหกนะครับ ได้แล้วบอกครับบัตรนี่หลวงปู่
อ๋อได้แล้วเด้ลูกหลานได้แล้ว
วันที่สิบหกเนาะครับเนาะ
ใส่ล่ะเขียนไว้ใส่บ่บานนี่ปูหาเพิ่นก่อน
วันที่สิบหก
นี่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 
พอเพิ่นได้ไปจัด
โอ้อันนี้หวยเล่าหวยเล่าอันนี้หวยเล่า
ลอตเตอรี่ไว้
อันเด้ไว้ใส่ท้องใส เด้อ่ะ
ลอตเตอรี่นะครับ
เออ เอา นี่เด้อ
อ๋อครับผม
อ่าทั้งหวยเล่า ทั้งหวยใหญ่ อ่า
โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ
อันนี้หวยใหญ่
ปู่เพชรลุงไฟ
เอาปูสีบอกเอาเอาปูสีบอกเด้อ เอา <coughs> เอาธรรมดาโลดเฮา
ครับผม
ถึงได้ลูกหลานก็ฮู้จักแล้วล่ะ
ครับผม
เด้อ วันที่สิบหกนะ สาม ห้าเก้า
ครับผม
หกประตูเด้อลูกหลานเด้อ
อ๋อให้จัดหกประตูไว้เลยเนาะครับ
จับตัวใดใส่คือ คือปูนี่ให้ตัวตุงมาแล้วเนี่ย สามห้าเก้า มักหลายหก สี่หกศูนย์
ครับผม
มักหลายสี่หกศูนย์เด้อ ล่องลงมานี่สองแปดสี่คือชิปก่อนปูได้ออกนี่
ครับผม
ช่องอื่นแล้ว
ครับผม
ก็คือเป็นเลขปริศนา ให้ลูกหลานจับเอาคือหมายความว่า หลักหน่วยกับหลักสิบนี่หลักหน่วยกับหลักสิบเนี่ย หลักหน่วยกับหลักสิบเนี่ยปูปูเน้นให้แล้ว เนี่ยหลักหน่วยหลักสิบเนี่ยคือปูเน้นให้แล้วเด้อเนี่ยคือปูว่างหางให้แล้ว นะลูกหลานนะ
ครับผม
เออ
หกศูนย์นี่แมันบ่ครับ
นะ
หกศูนย์นี่แมันบ่ครับ
หกศูนย์นี่ปูว่างไว้ให้แล้วเนี่ย หลักหน่วยกับหลักสิบเนี่ยปูว่างไว้ให้แล้วแต่ว่าให้ลูกหลานเล่นหกประตูเอา
อ๋อ ครับผม
เออคือว่าปูว่างเม็ดไว้ให้แล้ว
ครับผม
ห้าเก้า เก้าสาม ห้าสาม หกกับสี่หก หกสี่กะกลับน้ำคันบ่มักกะกลับน้ำตัวใดเน้นมัก แต่ว่าปูมักจึงไหนว่ามักคักบ่ปู ปูมักบ่เลขปริศนานี่ปูมักแห้งบ่ในเลขนี่ คือปูมักนี่คือปู มักสี่หกศูนย์ เอ่อ
ครับผม
เลขเลขผีบ้าบอกแปดสี่สี่แปด
ครับผม
เลขผีบ้าบอกเด้อแปดสี่สี่แปด
ครับผม
เออนี่ละมิดว่ามีคนบ้ามาบอกคือว่าเอาแหน่แปดสี่สี่แปดนี่ปริศนาว่าซั่นว่า เออแต่ว่ามักที่สุดตัวไหนปูบ้านนี่ <laughs> เออห้าสามลูกหลาน ผีบังบดห้าสาม ก็คือวงกลมละปูนบ่ย่านลูกหลานได้หลาย
นี่เนาะครับเนาะ
ครับ ห้าสามมักหลาย บ่อยากบอก ย่านลูกหลานบ่ได้นำ
ว้า แน่แน่แน่มีมีมีพิรุธแล้วครับ
ในภาษาของปูเด้อลูกหลานเด้อ
ครับผมมีพิรุธแล้วครับ
ภาษาของปูเพชรเป็นจังซี่ครับเด้อลูกหลานเด้อ
มีพิ มีพิรุธแล้วครับ
เออ ล่างมาจังซี่ลูกหลานล่าง
ห้าสาม
สองแปดแปดสี่ สองสี่มีเท่านี้
ครับผม
มักหลายคือผีบังบด
แปดอาซีแปดแปดสี่นี่เนาะครับเนาะ
อืม แมนมักหลาย
เอาแล้วบัดนี้ศูนย์สี่นี่ได้ครับหลวงปู่
ศูนย์สี่นี่ล่องล่องจากตัวนี้
อ๋อครับผม
เอ อลูกหลานก็เล่นหกประตูเอา
ศูนย์สี่นี่ก็จับออกมาจากสี่หกศูนย์เนาะครับ
มันมันอยู่มันไอ้พวกตัวนี้คือว่า ปูปูมักบนนะ
ครับผม
เนี่ยชุดชุดเนี่ยปูปูมักบนเด้อ
หกศูนย์กับศูนย์สี่
แต่ว่าลูกหลานไปเสี่ยงเบิ่งว่าโอ้ว่ามันจะอยู่ล่างเด้นี่มันก็แล้วแต่ลูกหลานที่พิจารณาเอา
นะครับ ครับผม
แม่นบ่
ครับผม
เออ เออ
เอาก็คือบน
แต่ว่าล่างมาจังซี่บัด กลับน้ำเน่มันติตับแตก
ครับผม ครับผมล่างนี่มีสองแปดสี่แปดสองสี่เน้นที่สี่แปดแปดสี่นะครับกลับน้ำนะครับ
แมน
ส่วนบนเน้นอยู่ที่สี่หกศูนย์
แมน
นะครับ สองตัวก็คือหกศูนย์
มักหลายคือสุดนี่แหละแต่ว่าคักใจตัวนี้บัดนี้โอ้มันพ่อปันกันมันงามนะเลขนี่
ห้าสาม แล้วก็ศูนย์สี่ นะครับ
อ่า ถ้าเทวดาบ่กันแกล้งนะลูกหลานเด้อ
แล้วบัดนี้ ครับผมแล้วบัดนี้หันมาเบิ่งห้าน้อยบาทนี้ครับเอฟ
แม่นเลยนี่ นั่น
ซี
เอาห้าน้อยบัดนี้
ห้าน้อยนะครับบัดนี้
ห้าน้อยลูกหลาน โอ้หลานเด้อ บ่บ่แม่นตัวเด้อลูกหลานเข้าเบิดเลยนะเข้าเบิดเลย
เอาเต็มๆเนาะครับ ครับผม
นะ
เอามือนี้ มีสี่ศูนย์หก
แมน
ห้าเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หก
แมน
สี่ศูนย์สองห้า แปด
แมน
สองแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าเก้าสอง แปดสองหกหกห้าหกสี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าสี่เจ็ดหก
แมน
วงกลมให้ที่
เล่นได้ทั้งสามรายการสี่
ครับ สี่รายการของฮานอยเนาะครับเนาะ
เออ
เอาแต่ว่าที่นิยมกันก็คือสามรายการนะครับ
อยู่น้ำกัน ทั้งยังไง
เน้นหนักก็คือศูนย์หกสองห้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งห้าสี่นะครับ
คือเล่นได้เบิด
ครับผม
ตอนแรกเล่นได้เบิด
เอฟ ซี บางท่านบ่เข้าใจคือหลายแท้ที่ว่าเนาะ
เล่นอันนี้แล้วเล่นนี่อีกเล่นนี่เล่นเล่นอีก
ครับคือหลายแท้ที่ว่าเด้ที่ไหนได้นะครับ ก็คือออกกันสี่รอบนะครับสี่สี่รอบก็แปดตัวนะครับอันนี้
เล่นได้สี่รอบ หมู่บ้านมาทั้งบุญทั้งลางบ้านโอ้ยปูเสียดายลูกหลาน
วงกลมให้ที่ห้าตัวศูนย์หกสองห้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งห้าสี่นะครับเอาพินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
แมนแล้วแต่บุญของเฮาลูกหลานเพราะว่าปูให้ทั้ง ดอกไม้สวรรค์ใหญ่
ครับผม
ดอกไม้สวรรค์น้อย
ครับผม
ทั้งห้าน้อยทั้งห้าอย่างโอ้ปูกับบ่ฮู้จักจื้อยากยากปูพอก็ศึกษา
<laughs> ครับผม
เออเพิ่นมาบอกว่าเลขประจำวันคือบ่บอกแน่ว่าซั่น
ครับผม
ประจำวันแนวใดล่ะ ห่วยประจำวันทั้งลาวพุ่นแหมว่าซั่นเอามันเป็นอิหยังล่ะลาวว่าซั่นปู่ว่า
ทั้งลาวทั้งฮานอยไปติ
โอ้ลาวก็หาน้อยเพิ่นออกซุมื้อว่าซั่นโอ้ยว่าเขาฮู้จักบัดนี้
ครับผม
เดี๋ยวปู่สิโปรดภัยตลอดเด้อลูกหลานเด้อติดตามช่องใสเฮาเด้อ
บอกไปกระถือกรถแม่นบ่ครับ
แม่นกดไลค์กดแชร์
เพิ่นก็ได้รถ เอาจังใดคันถูกกันได้ก็มาซอยหลวงปู่หลวงตาเด้
เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ ทั้งบุญเฮานำเด้อ
อครับ
เอา
ครับผม
วันนาสุขาภระโทรหาปู่ก็ได้เด้อ
ครับผม
โทรหาปู่ก็ได้ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเก้าแปดเก้าสามเจ็ดหก
ครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเก้าแปดเก้าสามเจ็ดหกโทรหาปู่และลูกหลานเด้อได้สั่งได้แปลงน้ำกัน
ครับผม ครับผมก็
เออดูดีมีแห้งเอาสาธุ
คือปู่จะสร้างกุฏิเนาะครับเนาะเอา
เออ
ก็กราบขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆนะครับ
นี่โค้งสุดท้ายแล้วเด้อ เออ
กับขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆที่แบ่งปันตัวเลขแนวทาง
แบ่งปันเป็นแนวทางละ
ไปฝาก ญาติฝากโยมฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกราบขอบพระคุณครับกราบนมัสการครับผม
อ่าเจริญธรรม